สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็หลักๆนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ผมทำคลิปออกมารับซื้อเหรียญนะครับ เน้นรับซื้อจริงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหรียญตามรายการที่ผมรับซื้อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ รีวิวสักนิดหน่อยนะครับ ว่าส่งมาขายได้จริง ๆ นะครับ อันนี้คือ ผมก็ทำคลิปรับซื้อมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญเหรียญในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ส่ง ส่งมาจาก ที่อยู่อ่ะเขียนว่าอยุธยานะครับ แต่ว่าพี่เขาแจ้งว่าเขาอยู่ปทุมธานีนะครับ คุณพี่อดุลนะครับ ขอขอขอเอ่ยชื่อนะครับ ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอย่างอื่นนะครับนะครับ คุณพี่อดุลนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรส่งมาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับ นี่นะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ ในกล่องนี้ สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพัน สามพันสี่ร้อย นะครับ สามพันสี่ร้อย นะครับ มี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  มีเบอร์โทรเดี๋ยวผมปิดเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมแกะก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิด เบอร์โทรแล้วก็รายละเอียดด้านในไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ มีเลขที่บัญชีแปะมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สามพัน สามพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ในในในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อ่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ก็ คุณพี่ท่านนี้นะครับ ส่งข้อความมานะครับ ส่งข้อความมาติดต่อมาทาง ไลน์ที่ผมแจ้งไว้ให้นะครับ ไลน์แอดตรงนี้นะครับเนี่ย ไลน์แอดแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้ ไลน์นี้นะครับออรองรับเพื่อนได้เยอะนะครับ แล้วก็ติดต่อได้นะครับ คุณพี่ท่านนี้ก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับ ส่งข้อความมาบอกว่าอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมต้องการขายเหรียญตามรูปตีราคาด้วยครับนะครับ พี่เขาก็ส่งส่งส่งข้อความมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าส่งมานานหรือยังนะครับ แต่ก็คือ ผมก็ไปตอบกลับนะครับ แล้วก็คุยกับพี่เขานะครับ ก็เสนอราคาคุยกันนะครับ โอเคนะครับ พี่เขาก็ส่งมาขายถึงผมแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผม <coughs> เช็คเหรียญเสร็จเดี๋ยวผมโอนเงินให้เลยนะครับ มีมีเลขที่บัญชีมาด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวโอนกสิกรนะครับ เดี๋ยวโอนให้นะครับ พี่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ เหรียญ ที่ผมรับซื้อนะครับ ซื้อจริงขายได้จริงนะครับ ผมเน้นรับซื้อเหรียญที่ซื้อขายได้จริงวันนี้นะครับ ไม่ต้องรออีกห้าปีสิบปีนะครับ เพราะว่า <laughs> รอนานมันจะไม่ทันนะครับก็เน้นรับซื้อเหรียญที่ขายได้เลยวันนี้นะครับ อันนี้เป็นแพ็คเขียวนะครับนี่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครมีใครซื้อเก็บไว้ช่วงก่อนอ่ะกำไรแน่นอนนะครับยิ่งถ้าซื้อช่วงที่กรมออกนะครับกรมออกมาจำหน่ายแค่แพ็คละ แพ็คละสามร้อยเท่านั้นนะครับเหรียญละสามร้อยตอนนี้นะครับที่ผมรับซื้อเหมือนชุดนี้ที่ผมซื้อเข้ามาของพี่เขาเนี่ย อ่า พันเจ็ดนะครับ พันเจ็ดร้อยบาทนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญกันสักหน่อยนะครับ เนี่ยเหรียญละพันเจ็ดนะครับสองเหรียญสามพันสี่นะครับก็ลองลองมาเช็คราคาดูได้นะครับอันนี้ เหมือนไม่ค่อยได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับ เพื่อนๆซื้อซื้อเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นตามตลาดนัดตาม ยังไงสนามพระนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแต่แพ็คเขียวนะครับให้ดูเหรียญด้วยนะครับเพราะว่า แพ็กเกจกับเหรียญตรงนี้มันถอดออกได้นะครับ อ่าอันนี้เป็นปีสามหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ รอบคอบสักนิดนึงนะครับในการซื้อนะครับก็เช็คเหรียญข้างในสักนิดนึงนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับเป็นเป็นแพ็คเขียวตรงตรงสเปคนะครับเพราะว่าเหมือนบางที่ เหมือนในกลุ่มซื้อขายก็มีนะครับ <coughs> เอาแพ็คเขียวแล้วก็เอาเหรียญแบบผ่านใช้มาใส่แต่ก็คือไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับเพราะว่านักสะสมเขาก็ดูออกนะครับดูไม่ยากนะครับ อ่านี่แพ็คเขียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ได้มาสองเหรียญนะครับใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ นักสะสมรุ่นใหม่หรือว่าน้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษาฟลุกฟลุกมาเจอคลิปนี้นะครับก็ลองสังเกตดูนะครับของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับเราไม่ใช่ว่าเราไปหาของคุณพ่อคุณแม่เพื่อที่จะเอามาขายนะครับเราหาเพื่อเราได้รู้ว่าของพวกเนี้ยของที่พ่อแม่เก็บไว้เนี่ยมันมีราคานะครับมันมันแบบควรค่าแก่การแบบเก็บรักษาให้ดีๆนะครับไม่จำเป็นว่าโอ้ยพ่อมีเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าผมให้ไปเอาของพ่อมาขายของแม่มาขายไม่ใช่นะครับก็คือ เราได้รู้ไว้นะครับเผื่อว่าในอนาคตวันหนึ่งนะครับเราก็ไม่รู้หรอกอนาคตเป็นยังไงเผื่อว่าเรามีความจำเป็นมีความเดือดร้อนต้องการใช้เงินแบบเร่งด่วนนะครับเหรียญหลักๆพวกนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้เปลี่ยนเป็นเงินได้เร็วด้วยนะครับ เข้าร้านทองก็เหมือนกับมีทองเข้าร้านทองก็ได้ได้เลยเดี๋ยวนั้นแต่ว่าถ้ามีเหรียญอ่ะส่งมาขายนะครับอันนี้ก็คือประมาณหนึ่งคืนหนึ่งวันก็ได้เงินนะครับเดี๋ยวผมก็โอนให้นะครับถ้าเป็นเหรียญที่แบบ ยังไงเหรียญยอดนิยมเหรียญที่ ตลาดต้องการนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญย่อยๆที่ว่า ขายออก ขายออกไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับก็คือผมจะเน้นรับซื้อเหรียญที่ขายได้จริงขายได้เลยวันนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นเป็นเป็นอีกสองเหรียญนะครับที่ คุณพี่อดุลนะครับส่งมานะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปทุมธานีนะครับแต่ว่าหน้ากล่องเขียนว่าอยุธยานะครับก็ไม่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับมีเลขที่บัญชีมาให้ผมเดี๋ยวผมก็ โอนเงินให้นะครับผลสำเร็จนะครับจุดประสงค์หลักก็คือส่งเหรียญมาขายแล้วก็ได้รับเงินกลับไปนะครับอันนี้ถือว่าบรรลุ จุดประสงค์ในการทำช่อง YouTube ของผมแล้วนะครับ อนอกจากจะรับซื้อแล้วนะครับผมก็ยังมีคลิป อัปเดตนะครับอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในกลุ่มซื้อขายกลโกงมิจฉาชีพนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยอะไรกันในกลุ่มที่มันแบบน่าสนใจแล้วก็ เป็นประโยชน์นะครับผมก็จะหยิบมาทำคลิปให้ความรู้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง SaranromCoinChannel นะครับทำไมต้องเอามาทำเพราะว่าหลายๆท่านติดตามทางช่อง YouTube ไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับอาจจะ พลาดข้อมูลเรื่องราวสำคัญบางข่าวไปนะครับหรือว่าบางท่านอยู่ในกลุ่มซื้อขายก็มีนะครับแต่ว่า อาจจะไม่เห็นทุกโพสต์ทุกการพูดคุยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าไปสะดุดไปเจอก็จะนำข้อมูลมาเผยแพร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญดัดแปลงเหรียญปลอม ธนบัตรปลอมหรือว่า เหรียญกระแสแรงอะไรแบบนี้นะครับก็ก็จะมีมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็เป็นช่องเล็กๆนะครับแต่ว่าซื้อจริงติดต่อได้นะครับย้ำนะครับซื้อจริงติดต่อได้ถ้าติดต่อไม่ได้สองเหรียญนี้จะไม่มาถึงผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อดุลด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับส่งส่งเหรียญมาขายนะครับก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวโอนเงินให้เลยนะครับไม่เกินสิบนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยี่สิบบาทนะครับแลกเงินไปได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับหลักพันหลักพันเล็กๆนะครับไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนแต่ว่าส่งมาขายได้ทุกวันนะครับเหรียญหลักแสนที่ท่านใฝ่หาที่ท่านตามหานะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่นะครับไม่ได้แต่งเพลงนะครับ <laughs> เหรียญหลักแสนที่ท่านตามหายังหาไม่เจอไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่าเป็นเหรียญในนิยายหรือเปล่านะครับก็หาได้นะครับโอกาสพบเจอก็มีแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ท่านลองคิดดูนะครับว่า หนึ่งปีสองปีสามปี ได้ขายหรือเปล่านะครับเราหาได้นะครับแต่เราอย่าไปแบบ มุ่งมุ่งมั่นมากเกินไปนะครับเพราะว่าเหรียญหลักแสนมันมีไม่กี่เหรียญนะครับ มีไม่กี่เหรียญในประเทศไทยนะครับและ มีเงินก็ไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่านะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับส่วนผมก็คือรับซื้อเหรียญแบบที่หาได้จริงขายได้เลยวันนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหลักพันนะครับ สามพัน กว่าบาทแบบเนี้ยก็ซื้อจริง สามพัน กว่าบาทอาจจะเป็นเงินเล็กๆสำหรับใครบางคนที่คาดหวังเงินแสนแต่ถ้าท่านลองเงินแสนนะครับท่านมาเก็บเหรียญแบบนี้ส่งมาขายนะครับขายเรื่อยๆนะครับเดือนหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นปีหนึ่งก็ได้เป็นแสนนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับ ข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับจากผมนะครับนี่นะครับอยู่กับปัจจุบันนะครับไม่ได้อยู่กับความฝันนะครับผมไม่ได้หลอกไม่ได้ให้ความหวังใครนะครับพูดความจริงล้วนๆนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวผมไปโอนเงินให้คุณพี่ท่านนี้แป๊บหนึ่งนะครับก็ <laughs> จบไม่ถูกนะครับขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ